ทำดีดี Be Good สนับสนุนโดย
ทำดีดีBe Good ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับแหล่งชุมนุมของกลุ่มคนดีๆจากทั่วโลกอย่างซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลาย ที่ทุกคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่พวกเขาทำไมมารวมตัวกันอยู่ในที่แห่งนี้ไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
Black Cat Museum and Toy Thailand นะครับก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของเล่นนะครับซูเปอร์ฮีโร่นะครับอันนี้ก็คือคือผมเป็นนักสะสมนะครับเก็บสะสมแบทแมนมาสิบกว่าปีแล้วนะครับทีนี้แบบจำนวนมันเยอะมากนะครับเราก็เลยมีแนวคิดที่แบบว่ามาสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนักสะสม แล้วก็น้องๆเยาวชนนะครับที่สำคัญก็คือว่ามาดูแล้วให้เขาเห็นคุณค่าของเล่นนะครับว่าเออเก็บสะสมไว้เก็บไว้มีประโยชน์อะไรเอาไปเอาไปแบ่งปันให้คนอื่นดูได้สร้างความสุขให้กับคนอื่นได้ ครับ
พิพิธภัณฑ์ Black Cat Museum and Toys Thailand นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวดีๆ แห่งใหม่ ที่รวบรวมเอาของเล่นสะสมที่หาดูยากจำนวนกว่า ห้าหมื่น ชิ้นจากทั่วโลก มาให้ผู้ชมได้สัมผัสกัน เป็นแห่งแรกในภูมิภาคเอเชียเลยก็ว่าได้
ของเล่นของผมนะฮะในความคิดส่วนตัวของเล่นของผมก็คือว่ามันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่แบบว่าสร้างจินตนาการให้กับผู้เล่นนะครับก็คือสามารถที่จะว่าขยับแขนจุดขยับอะไรสร้างจินตนาการนะฮะคุยกับมันอย่างเงี้ยก็สนุกดีนะครับในความคิดผมคือของเล่นก็คือ เป็นสิ่งของที่สร้างจินตนาการให้กับผู้เล่นครับผม
นอกจากจะได้ความเพลิดเพลินแล้ว ยังได้แรงบันดาลใจดีๆ เป็นของฝากกลับไปด้วยล่ะค่ะ
สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เยี่ยมชมคือกลับไปก็ฉันจะไปสะสมของฉันบ้างนะครับแม้กระทั่งคนที่แบบว่าเป็นนักสะสมอยู่แล้วเนี่ยมาดูก็ฉันอยากจะเปิดพิพิธภัณฑ์อย่างนี้บ้างนะครับคือผมว่าเปิดเยอะๆเลยฮะเด็กๆจะได้มีแบบว่าที่แบบว่าสร้างจินตนาการ
ยังมีเรื่องราวดีๆ อีกมากมาย ติดตามชมกันได้ในรายการทำดีดี Be Good ช่วงต่อไปนะคะ
ช่วงต่อไปพบกับสารพันดีๆ กับแหล่งสะสมเชื้อโรคใกล้ตัวคุณ ครู่เดียวนะครับ
หนูชื่อออมค่ะ หน้าที่ที่หนูภูมิใจ คือเป็นพนักงานการเงินของโรงเรียนธนาคารธกสค่ะ นี่พี่เอกเป็นผู้จัดการโรงเรียนธนาคาร คอยดูแลแนะนำลูกค้าและพนักงานค่ะ หน้าที่ของหนูคือรับฝากถอน จากนั้นส่งให้พี่ตูน พนักงานบัญชีบันทึกลงในคอมพิวเตอร์ คิวต่อไปเชิญเลยค่ะ บาทเดียว ฝากได้ไหมคะ ได้จ้า
โครงการโรงเรียนธนาคารธกสช่วยให้เด็กไทยรู้จักการบริหารจัดการระบบธนาคารและมีวินัยการออม หนึ่งในการสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตให้กับเยาวชน เริ่มแล้วกว่า หนึ่งพัน โรงเรียนทั่วประเทศ สอบถามได้ที่ธกสทุกสาขา
ช่วงสารพันดีๆ รอบๆตัวเรานั้นนะครับมีแหล่งสะสมเชื้อโรคมากมายที่เรามักจะนึกไม่ถึงวันนี้สารพันดีๆจะขอยกตัวอย่างแหล่งสะสมเชื้อโรคใกล้ตัวที่ควรระวังกันครับ เริ่มจากนี่เลยโทรศัพท์มือถือสารพัดประโยชน์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับน่ากลัวที่สุดเพราะซอกหลืบและอุณหภูมิอุ่นๆที่ง่ายต่อการเพาะเชื้อนั่นเองครับต่อมาก็คือเงินทั้งธนบัตรและเหรียญที่เราหยิบกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับเชื่อหรือเปล่าว่ามีเชื้อโรคอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ตัวต่อมาคือคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์นั่นเองครับเพราะความสกปรกต่างๆมักตกลงไปในร่องคีย์บอร์ดทำให้มองไม่เห็นและยากต่อการทำความสะอาดจึงทำให้คีย์บอร์ดกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีนั่นเองครับและอีกอย่างก็คืออ่างล้างจานในบ้านเรานี่แหละครับมีเชื้อโรคอยู่ถึง ห้าแสน ตัวเลยทีเดียวนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งของใกล้ตัวที่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคเท่านั้นนะครับทางที่ดีคุณผู้ชมควรหมั่นทำความสะอาดของใช้และควรล้างมือบ่อยๆเพื่อป้องกันเชื้อโรคกันนะครับ Tumdeedee Be Good